ตั้งสตินะครับ พองหนอ ยุบหนอนะครับ รู้ตัว รู้เท่ารู้ทัน อารมณ์ความคิดที่เกิดขึ้น อารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดใดๆเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนเลย ทุกๆความรู้สึก ทุกๆความคิด ทุกๆอารมณ์ เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไป เป็นความไม่เที่ยงนะครับ บังคับไม่ได้ ฝืนไม่ได้ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอนะ ได้ยินเสียง เห็นภาพก็เห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ ถ้ากำลังนึกคิดอยู่ก็คิดหนอ คิดหนอ รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้น รู้อะไรก็ ให้ กำหนดรู้นะครับ คิดอะไรก็ ให้กำหนดคิด รู้สึกอะไรก็กำหนด ความรู้สึกนั้น เช่นรู้สึกว่าเย็นก็เย็นหนอ เย็นหนอ เย็นหนอ รู้สึกว่าร้อนก็ร้อนหนอ ร้อนหนอ ร้อนหนอ เป็นต้น รู้สึกว่าง่วงก็ง่วงหนอ ง่วงหนอหนอ รู้สึกสงบ สงบหนอ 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 ตามความเป็นจริง กำลังคิด กังวลใจ กังวลหนอ กังวลหนอ รู้สึกสบายก็สบายหนอ สบายหนอ รู้สึกทุกข์ก็ทุกข์หนอ ทุกข์หนอ ทุกข์หนอ รู้สึกเฉยๆก็เฉยหนอ เฉยหนอนะครับ ถ้าเรามีสติเรารับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้น เราสงบใจได้ง่ายขึ้น เราสบายใจได้ง่ายขึ้น เราปล่อยวางความทุกข์ได้ง่ายขึ้น เห็นความเป็นจริงของชีวิต เห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วครู่แล้วก็ดับไป ความคิดความรู้สึกต่างๆ ถ้าเรายึดติดว่าเป็นเราเป็นของเรา เราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ยึดติดเรารับรู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ว่าความคิดอะไร ความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้น มันก็สักแต่ว่า การได้ยินก็สักแต่ว่าการได้ยิน การได้กลิ่นก็สักแต่ว่าการได้กลิ่น การลิ้มรสก็สักแต่ว่าการลิ้มรส สัมผัสต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นรู้สึกว่า นั่ง รู้สึกอาการนั่งก็นั่งหนอ นั่งหนอ นั่งหนอ รู้สึกง่วงก็ง่วงหนอ ง่วงหนอ รู้สึกตัว มีอารมณ์อย่างใดหนึ่งเกิดขึ้นก็รับรู้ รู้สึกชอบก็ชอบหนอ ชอบหนอ รู้สึกชังก็ชังหนอ ชังหนอ เป็นต้น จนกว่าความรู้สึกนั้นจะหายไป หรือจนกว่าเลิกสนใจสิ่งนั้นๆ เช่นความเย็นเกิดขึ้นเย็นหนอ เย็นหนอ ขณะที่เย็นอาจจะรู้สึกสบาย สบายหนอ สบายหนอ เป็นต้นนะครับ ต่อไปกล่าว คำอุทิศส่วนกุศลพร้อมกันนะครับ อิทังโน พนมมือขึ้นครับ ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ ตั้งสตินะครับ กำหนดรู้พองหนอ ยุบหนอนะกำหนดรู้ความจริงที่เกิดขึ้น ถ้าคิดก็คิดหนอคิดหนอคิดหนอ รับรู้ตามเป็นจริงนะ ความคิดเกิดขึ้น รู้ตัวเอง รู้เท่ารู้ทัน พอรู้เสร็จก็วางเนาะ รับรู้อาการที่เกิดขึ้น ความสุข ความทุกข์ กำลังคิดอะไรอยู่คิดหนอคิดหนอเห็นภาพก็เห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอนะครับ ถ้ารู้สึกง่วงก็ง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ สังเกตกายสังเกตใจตัวเองนะครับ รับรู้อะไรอยู่ สังเกต ได้ยินเสียงก็ได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอนะครับ รู้สึกเย็นก็เย็นหนอเย็นหนอรู้สึกร้อนก็ร้อนหนอร้อนหนอเป็นต้นนะครับ สังเกต สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวาง เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วขณะนะ แล้วก็ดับลง ความคิดก็เหมือนกันเกิดขึ้น สักพักหนึ่งก็ดับลง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่เพียงแค่ชั่วขณะ แล้วก็ดับลง สังเกตนะครับ ไม่มีความรู้สึก ความคิด หรืออารมณ์ใดๆที่เกิดขึ้น แล้วยืนตรงไม่เปลี่ยนแปลงนะ อาการเหล่านั้นเรียกว่าอนิจจังนะครับ ความไม่เที่ยง มีการแปรเปลี่ยนเป็นธรรมดา นอกจากเป็นอนิจจังแล้วก็บังคับไม่ได้ด้วย ให้คงอยู่ต่อไปไม่ได้นะครับ จะฝืนทนก็ไม่ได้นะ ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าไตรลักษณ์ ถ้าเราเห็นความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งกายทั้งใจ ล้วนแล้วแต่ไม่จีรังยั่งยืน ไม่มีตัวตนที่แท้จริง บังคับไม่ได้ ฝืนไม่ได้ มันเกิดมันดับอยู่ทุกขณะ ช่วงเวลาชีวิต เราจะเริ่มปล่อยวางความยึดติดถือมั่น เริ่มเข้าใจความเป็นจริง เราจะเริ่มมีปัญญา แยกแยะ ถูกผิดดีชั่ว อะไรควรอะไรไม่ควร เพราะมีสติ จึงเกิดปัญญา ถ้าไร้สติก็ไร้ปัญญานะครับ สังเกตกายสังเกตใจของเรา คนที่ไม่มีสติก็จะไร้ปัญญาในการใช้ชีวิต ส่วนคนที่มีสติก็จะมีปัญญาในการใช้ชีวิต สติมาปัญญาเกิดนะ สติเราจะเกิดปัญหาพองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอกำหนดรู้ตามความเป็นจริงนะครับ ตรงนะครับ ดำรงสติให้มั่นหลับตาลงนะครับกำหนดพองหนอ ยุบหนอนะครับ ถ้าคิดกำหนดคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอนะฮะ รับรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้น คิดอะไรอยู่ ตั้งสติครับ ตั้งสติครับตอนนี้ สติมาปัญญาเกิดนะ สติเลยเกิดปัญหานะครับ หลับตาเห็นมโนภาพต่างเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ ได้ยินเสียงได้ยินหนอ ได้ยินหนอนะครับ กำลังใจลอยก็รู้ตัวเอง โอเค เมื่อเรารู้ตัวเองเท่านั้นนะฮะ เราก็จะหยุดได้ว่า เฮ้ย ขณะนี้มันคิดไม่ดีนะ ขณะนี้กำลังนึกอะไรไม่ดีอยู่ ขณะนี้กำลังรู้สึกแย่อยู่ รู้เท่ารู้ทันใจตัวเอง การรู้เท่ารู้ทันใจตัวเองนั่นแหละจะเป็นการที่จะควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เรารู้จักคิด รู้จักแยกแยะ ถูกผิดดีชั่ว คิดหนอคิดหนอคิดหนอมีความคิดเกิดขึ้น ได้ยินเสียงนะ ได้ยินหนอได้ยินหนอตั้งสตินะครับ สติมาปัญญาเกิดนะครับ พนมมือขึ้นนะอิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย
พูดผีปีศาจทั้งหลาย
เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์
เทพบุตรเทพธิดาทุกองค์
ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ กำหนดสตินะครับทุกคน ถ้าเราไม่มีสติเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ มัน work ไหมหรือมันไม่ work นะครับ ใช้การได้หรือเปล่า พองหนอ ยุบหนอนะครับ คิดหนอคิดหนอถ้ามันมีความคิดเกิดขึ้น ถ้าเห็นมโนภาพต่างๆเห็นหนอเห็นหนอนะครับ หรือได้ยินเสียงใครบางคนได้ยินหนอได้ยินหนอ รู้สึกเย็นรู้สึกร้อนก็กำหนดตามความเป็นจริงนะเย็นหนอเย็นหนอร้อนหนอร้อนหนอนะครับ รู้สึกอยากลืมตาก็อยากหนออยากหนออยากหนอนะ สังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจเรา สังเกตว่ารู้สึกอย่างไรในแต่ละขณะ สติมาปัญญาเกิดนะสติเตลิดก็จะเกิดปัญหาใช่ไหม เพียงแค่เรารู้ตัวนะเราก็จะหยุด ได้หรือหยุดทัน แต่ถ้าไม่รู้ตัวมันก็หยุดไม่ทันใช่ไหม ก็เลยสร้างปัญหาต่างๆขึ้นมาในชีวิต สร้างเรื่องวุ่นวายต่างๆตอนนี้นั่งอยู่อาจจะมีความคิดเกิดขึ้นคิดหนอคิดหนอคิดหนอนะ ตั้งสตินะครับ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังเล่นอยู่ก็จะได้หยุดนะแต่บางคนไม่รู้ตัวนะกำลังเพลินไปตามกิเลส เล่นนู่นเล่นนี่พูดนั่นพูดนี่ มองนั่นมองนี่ไปเรื่อยๆเพราะนั้นอย่างนั้นเรียกว่าไม่มีสติ ที่มีสติก็คือรู้ตัวเองว่าตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่ รู้เท่ารู้ทัน ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ